Titan ที วี Man คือตัวปัญหาจริงๆหรือไม่ ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว Skibidi Toilet นะครับวันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์เจาะลึก Skibidi Toilet อีกเหมือนเคยและในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวละครอย่าง Titan ที วี Man ที่จริงๆแล้วเนี่ยในตอนนี้เขากลับกลายเป็นเหมือนตัวปัญหาให้กับฝ่าย The Alliance ไม่ว่าจะทั้งฝ่าย Cameraman ฝ่าย Speaker Man และแม้กระทั่งฝ่าย ที วี Man เองก็ตามแล้วมันจะมีโอกาสไหมที่เขาเนี่ยจะได้กลายเป็นตัวร้ายสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet เลยด้วยซ้ำแม้ว่าเขานั้นจะเป็นคนที่หวังดีต่อโลกและ The Alliance มากแค่ไหนก็ตามต้อนรับเข้าสู่ช่องBosChooครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องราวที่ผมเนี่ยเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้กับทฤษฎีที่ว่าในตอนนี้เนี่ย Titan ที วี Man เป็นตัวปัญหาสำหรับ The Alliance หรือเปล่าก่อนจะเข้าไปดูนะครับผมเชื่อเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะมีไอเดียแล้วก็ความคิดเกี่ยวกับ Titan ที วี Man เหมือนกันดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครนี้นะครับลองคอมเมนต์บอกกันมาก่อนได้เลยแล้วดูซิว่าเราเนี่ยจะมีความคิดเห็นตรงกันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆสามารถพิมพ์คำว่าวิเคราะห์ก่อนดูได้เลยเอาละครับแล้วก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมให้กำลังใจกันโดยการกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่อง BosChoo นะครับ อย่างแรกเลยนะครับอย่างที่เราคุยกันว่า Titan ที วี Man เนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะมีโอกาสได้กลายเป็นตัวร้ายสำหรับซีรีส์แม้ว่าเขานั้นจะเป็นคนที่หวังดีต่อ The Alliance มากแค่ไหนก็ตามคือจริงๆแล้วนะครับเราก็ต้องมาดูว่าเขาเนี่ยมีวีรกรรมในการรักเพื่อนแล้วก็หวังดีต่อเพื่อนมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเขานะครับเคยแสดงความหวังดีแล้วก็รักเพื่อนของเขาให้พวกเราเห็นแล้วหลายครั้งมากๆเลยนะครับและฉากที่ทำให้เราเห็นว่าเขาหวังดีและรักเพื่อนของเขามากแค่ไหนเนี่ยก็คงจะเป็นฉากที่เขานั้นพยายามห้าม Titan Speaker Man ไม่ให้เข้าไปช่วย Titan Cameraman เพราะเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยจะต้องสูญเสียเพื่อนของเขาอย่าง Titan Speaker Man ไปอีกคนอย่างแน่นอน ในจุดนี้นะครับถ้าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่หวังดีหรือตั้งใจทรยศจริงๆนะครับเขาก็คงปล่อย Titan Speaker Man เข้าไปช่วย Titan Cameraman เรียบร้อยแล้วนะครับและแน่นอนว่า Titan Speaker Man เนี่ยก็จะต้องถูกทำลายในการเข้าไปช่วยครั้งนั้นอย่างแน่นอนดีไม่ดีเนี่ย Titan ที วี Man นะครับอาจจะรักแล้วก็ห่วงใยตัวละครอย่าง Titan Speaker Man มากกว่า Titan Cameraman ด้วยซ้ำเพราะแม้เขาเนี่ยจะมีท่าทางต่อต้าน Titan Speaker Man ในบางครั้งนะครับแต่เขาเนี่ยก็ยังคงมอบพลังแล้วก็มีความห่วงใยให้กับ Titan Speaker Man มาโดยตลอดแม้ว่าเขาเนี่ยจะถูกแทงหน้าจอด้วยมีดแล้วก็ฝีมือของ Titan Speaker Man เองเลยก็ตามแถมเขายังรับหน้าที่ทำภารกิจช่วยเหลือ Titan Speaker Man แบบจริงจังคนแรกๆอีกด้วยนะครับดังนั้นยังไงซะในตอนนี้นะครับ Titan ที วี Man ก็ยังคงเป็นตัวละครที่มีความห่วงใยแล้วก็จงรักภักดีต่อ The Alliance เหมือนที่เขาควรเป็น แม้ว่าผมจะเคยพูดว่ามีหลักฐานมากมายนะครับที่จะสามารถใช้ยืนยันได้ว่าถ้าหาก Titan ที วี Man ทรยศจริงๆเนี่ยซึ่งจริงๆมันก็ใช้ได้อยู่นะไอ้พวกหลักฐานพวกนั้นน่ะเพียงแค่ความรู้สึกของพวกเราในตอนนี้นะครับการกระทำต่างๆของเขาเนี่ยก็ดูจะพิสูจน์ได้หลายอย่างแล้วว่าเขานั้นไม่น่าจะคิดร้ายกับฝ่ายตัวเองอย่างแน่นอนในตอนนี้แต่ถ้าหากวิเคราะห์ตามนิสัยของ Titan ที วี Man แล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็คงเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความมุ่งมั่นซึ่งดูๆแล้วเนี่ยก็อาจจะมากซะจนเกินไปนะครับจนกลายเป็นตัวละครที่หัวดื้อที่สุดในฝ่าย The Alliance เลยก็เป็นได้ซึ่งนั่นเนี่ยก็อาจจะหมายถึงตัวละครอย่าง Titan ที วี Man นี่แหละที่จะเป็นตัวละครที่ทำให้การควบรวมระหว่างสองฝ่ายนั้นยากขึ้นด้วยความหัวดื้อของเขานะครับที่มีความแค้นให้กับ G-Man ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่ในตอนนี้เนี่ย Titan ที วี Man ก็ค่อนข้างโกรธ G-Man พอสมควรเลยนะครับในขณะนี้ถือเป็นเรื่องยากมากเลยนะครับที่เขาเนี่ยจะทำใจให้รับฟังสิ่งที่ G-Man ร้องขอในตอนนี้ได้แม้จะบอกว่าภัยที่ใหญ่กว่าอย่างพวก Astro เนี่ยกำลังมาก็ตามก็คงจะไม่สามารถทำให้เขานั้นเปลี่ยนใจเลิกตามล่า G-Man ได้ แต่ทฤษฎีที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการที่ ที วี Man Scientist เนี่ยพยายามที่จะหยุด Titan ที วี Man เพื่อที่จะมองเกมให้ขาดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยใครคืออันตรายที่ใหญ่ที่สุดกันแน่โดยทฤษฎีนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะสอดคล้องกับกรณีที่ Titan ที วี Man เนี่ยมีความรู้สึกอยากตามล่า G-Man นั่นแหละครับแต่คำถามก็คือ ที วี Man Scientist นั้นเห็นอะไรได้รับข้อมูลอะไรมาบ้างทำไมถึงออกปากห้าม Titan ที วี Man ขนาดนั้นสิ่งที่เรารู้แน่ๆว่า Scientist ที วี Man เห็นเนี่ยก็คงจะเป็นรูปภาพของ G Titan นะครับแต่ทำไมต้องออกมาห้าม Titan ที วี Man โดยทันทีล่ะประเด็นนี้นะครับทำให้ผมเนี่ยย้อนกลับไปดู Scientist ที วี Man ในอดีตและทำให้ผมเห็นว่าหลายๆ ครั้งเลยนะครับ Scientist ที วี Man เนี่ยเป็นตัวละครที่มีพฤติกรรมผิดปกติมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขานั้นพยายามปิดบัง The Alliance ด้วยการปิดกล้องที่ติดอยู่กับ ที วี Daddy นะครับ หรือว่าการพยายามเก็บแขนของ Astro Detainer กลับเข้าไปยังฐานทัพของพวกเขาเองแทนที่จะเป็นฐานทัพของฝ่ายอื่นๆ และการฉายแสงนะครับที่คล้ายกับการสะกดจิตเพื่อที่จะบังคับให้ cameraman ที่เข้ามายังฐานทัพของเขาเนี่ยเข้าใจว่าเขาไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ดูจากพฤติกรรมของเขาแล้วนะครับก็อดคิดไม่ได้เลยนะว่าฝ่าย ที วี Man เนี่ยอาจจะมี agent บางคนหรือเปล่าที่เป็นคนที่ไม่หวังดีกับฝ่าย The Alliance สำหรับผมเนี่ยก็คงเป็นไปได้ทั้งสองแบบนะครับทั้งที่ Scientist รวมถึง ที วี Daddy นั้นอาจจะเป็นตัวละครที่ร้ายแล้วก็ไม่ร้ายนะครับบางทีพวกเขาอาจจะแค่ต้องการอยากช่วย G Titan เพื่อผลประโยชน์ของ The Alliance จริงๆก็เป็นได้สำหรับเพื่อนๆแล้วนะครับเพื่อนๆคิดว่าตัวละครอย่าง Scientist ที วี Man แล้วก็ ที วี Daddy เนี่ยจะมีแผนอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วก็คงจะไม่มีแผนอะไรนะครับ แค่อยากช่วยฝ่าย The Alliance เฉยๆ และตัวละครอย่าง Titan ที วี Man เนี่ยจะยอมเข้าใจและรับฟัง G-Man ได้ในตอนไหน หรือคงจะไม่มีวันนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ บทวิเคราะห์ Titan ที วี Man คือตัวปัญหาและผม BosChoo เนี่ยจะต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ